สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นเลยจันขอเริ่มต้น สำหรับไพ่พลังงานหลักนะชาวราศีมิถุนนะคะ หกไม้เท้ากำลังมีข่าวดีในเรื่องการงาน หรือในเรื่องการเรียนการศึกษา หรือใครปรารถนาสิ่งไหนเอาไว้ จะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเริ่มต้นมาด้วยความโชคดี ใบที่สอง The Empress ค่ะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ เรียกได้ว่าเดือนนี้ดวงทั้งคุณผู้หญิงดวงทั้งคุณผู้ชาย ชาวลัคนาราศีมิถุน มีเกณฑ์ประสบความโชคดีมากๆ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย จะดวงมีโอกาสการเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่ง หรือเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเรื่องธุรกิจการค้า หรือถ้าเกิดว่าใครปรารถนาในเรื่องความรัก เดือนนี้จะดวงโดดเด่นมีความสวยงามมีเสน่ห์นะคะ มีโอกาสมีคนเข้าหา มีโอกาสประสบความสำเร็จ ขยับขยายในเรื่องของครอบครัวด้วยสำหรับใครที่แต่งงานกันมานาน ปรารถนาจะมีบุตรสืบสกุลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นลัคกี้นะ สำหรับใบที่สาม ว้าว สิบเหรียญค่ะ เดือนนี้ใครปรารถนาในเรื่องโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ เปิดประตูรับทรัพย์รับโชค ชาวมิถุนกำลังจะมีเงินทองก้อนโต หรือมีดวงที่ดีทางด้านการเงิน สถานการณ์การเงินมีความคล่องตัว แถมถ้าใครลงทุนหยิบจับทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองนะคะ พลังงานมาแบบดีมากๆ ชาวมิถุนนะ เรียกได้ว่าดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ ความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่โอกาสก้าวหน้า นะคะ อำนาจบารมีและใบสุดท้ายคือ ความเฟื่องฟูในเรื่องการเงินการทองนะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้นะ ใครจะลงทุนหยิบจับทำอะไรเนี่ย เตรียมกระเป๋าไว้เก็บเงินนะคะ มาดูกันต่อสำหรับพื้นดวงค่ะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พื้นดวงชาวมิถุน เริ่มต้นที่ตนุภพตัวเรานะเดอะซัน ถ้าดวงไม่ดีจริงๆไม่มีทาง เจ็ดสิบแปด ใบมีใบนี้เป็นลัคกี้ เป็นความโชคดีที่สุด ไพ่พระอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดจริงๆ อานิสงส์ผลบุญนี้ยิ่งส่งผลนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนปรารถนาสิ่งไหนก็ตาม ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ปรารถนาเรื่องงานให้ได้งาน ปรารถนาเงินให้ได้เงิน ปรารถนาความรักให้มีคู่ที่ดี มีโชคดี ปรารถนาความสุขสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ขอให้มีบังเกิดขึ้นนะคะ สำหรับใบที่สองเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์การได้เลือกสองสิ่งสองอย่าง มีเกณฑ์มีหนทางดีๆเข้ามาในจังหวะชีวิต เรียกได้ว่าโอกาสได้เลือกนะ บางคนบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสในเรื่องการลงทุนให้ นะคะ อาจจะต้องตัดสินใจ หรือบางทีคุณอาจจะเลือกทั้งสองทางก็ได้ ซึ่งมองว่ามันเป็นทางแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ เดือนนี้คุณจะได้โชคดี เพราะว่าเขาจะให้โปรเจกต์สำคัญสำคัญ โปรเจกต์เป็นเงินเป็นทองให้หรือโอกาส หน้าที่การงานหรือปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณ นะคะสำหรับใครที่ทำลงทุนธุรกิจการค้าสัมมาอาชีพนะมี คู่หุ้นส่วนคู่ค้าก็จะเป็นคู่หุ้นส่วนที่ดี เสริมทรัพย์ให้กันและกัน พันธุครอบครัวค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักกายพักใจ มีอะไรปรึกษาครอบครัวได้ เป็นอะไรที่ช่วยคิดช่วยวางแผน ช่วยกันเหมือน support ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เดือนนี้จะมีเกณฑ์การได้เจอญาติเก่าๆที่เราไม่เคยเจอ ห่างหายกันมานาน อาจจะมีเกณฑ์การนัดทานข้าวนัดพูดคุย หรืออาจจะเป็นในเรื่องงานก็ได้นำโชคนำลาภมาให้ สำหรับลูกน้องบริวารเดือนนี้อย่างที่บอกว่า คุณกำลังจะลงทุนหรือขยับขยายหรือจะเติบโต หรือจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเรื่องงาน ซึ่งคุณกำลังคิดหนักอยู่เหมือนกันว่า คุณจะแบ่งสรรปันส่วนหรือจัดการในเรื่องการงานลูกน้องบริวารอย่างไร นะคะ เป็นคำว่าวางแผน manage ให้ดีนะคะสำหรับอริคือเงินเงินมาเยอะ เวลามันเท่าเดิม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดังนั้นต้องจัดสรรเวลาให้มันก่อเกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เป็นคำแนะนำเลย ความรักมี The Empress ขึ้นมาสองใบ เรียกได้ว่าดวงชะตามีเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรักพร้อมอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือ support นะคะ จะเป็นอะไรที่มีคนเอาอกเอาใจดีหรือว่ามีดวงดี มีคนเข้าหาเยอะ นะคะ เป็นดวงนะเมตตาคนอยากที่จะเข้ามาพูดคุยเจรจา อยากให้ความรักการอุปถัมภ์เรานะคะ ซึ่งมองว่ามันเป็นหนทางที่ค่อนข้างที่จะไปต่อยอดในหลาย ๆ อย่างในชีวิต เช่นในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเจรจาในเรื่องของของธุรกิจการค้าคุณก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเพราะว่าปัตตานิส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องการพูด ในเรื่องของการทำสัญญาต่างๆ ก็จะราบรื่นด้วยดี สำหรับในมุมมองความรักนี่คือ มีโอกาสที่จะพบเจอเนื้อคู่ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัว เช่นแต่งงาน หรือการมีบุตรสืบสกุลนะคะ มาดูต่อที่โลคาพยาธิช่วงนี้ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของการยกของหนักปวดตึงข้อปวดข้อปวดกระดูกนะคะ สุภาค่ะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ ตำแหน่งสุภาเนี่ยเป็นความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าเกียรติยศในชีวิตนะคะ เกี่ยวเนื่องกับการได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคนเก่า คนที่เคยสนิท คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนจะให้โชคให้ลาภและความสำเร็จ หน้าที่การงานค่ะ มี The Emperor มาคู่กันกับ The Empress นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น ผลงานดีขึ้น ธุรกิจดีขึ้น ธุรกิจต่างชาติต่างภาษานี่คือสุดปัง มีชื่อเสียงมีอำนาจบารมี คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรือเป็นบุคคลสาธารณะต่างๆ เป็นผู้ให้ เป็นคนที่ทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้จะมีโอกาสเติบโต เรียกได้ว่าทำทุกสัมมาอาชีพเดือนนี้คือดวงดีมากๆอ่ะ เป็นคำว่าข่าวดี สำหรับเรือนลาภะนะคะ เป็นเกี่ยวข้องกับการสร้างการทำนุบำรุง การทำบุญเกี่ยวข้องกับแบบนี้จะดีนะ เช่นหาโอกาสไปทำบุญร่วมทำนุบำรุง พระอุโบสถหอสงฆ์หรือทำนุบำรุงวัดพระพุทธศาสนาพระ การสร้างองค์พระ การ ซ่อมแซม ทำนุบำรุงโบสถ์เก่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วดวงชะตาคุณจะดี แล้วก็บางคนได้มีเกณฑ์มีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์นะ ค้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะมีโชคดี สำหรับเรือนวินาศอย่างที่บอกว่ามันมีจังหวะการการลงทุนหรือการใช้เงินเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ อาจจะมีข้อเสนอเข้ามา ซึ่งกระดุมพระบอกว่าข้อเสนอเนี่ยมาดีอยู่แล้ว แต่ขอให้คุณเลือกอะไรที่มันมันถูกใจที่สุดนะคะ ใบสุดท้ายสี่ไม้เท้านะคะ เป็นคำว่าความเจริญก้าวหน้า ชีวิตลงตัว ความสำเร็จสมหวัง การเฉลิมฉลอง ความสำเร็จหรือการเฉลิมฉลอง สิ่งสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะ บางคนอาจจะเป็นการแต่งงาน การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การซื้อบ้านใหม่นะคะ หรือเป็นการเลื่อนตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นนะ อาจารย์ขอเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานนะคะ การงานจะเป็นเช่นไรช่วงนี้เปิดใจกว้างๆนะ เปิดใจจอยๆเอาไว้ก่อนงานใหม่หรือโอกาสใหม่ๆจะได้เข้ามามากยิ่งขึ้น การตั้งหลักตั้งตัวที่มีความชัดเจนมีความลงตัวในการในงานของเราเริ่มเห็นดอกออกผลความสำเร็จ และไปกันต่อได้แบบยาวๆนะคะ ขอให้คุณอย่าเหนื่อยพอ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอกเลยนะ โปรเจกต์ที่คุณทำอยู่งานที่คุณทำอยู่เนี่ยสร้างกำไร สร้างผลงานที่ดี แล้วก็ลูกน้องต้องเลือกคนเก่งหน่อยนิดนึงนะ เขาจะได้มาช่วยเหลือหรือมาช่วยคุณทำงานจะได้ไม่เหนื่อยคนเดียว คุณต้องแบ่งงานให้มันสมดุลนะให้มัน balance นะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะหนักไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง หรือตัวเราเองนี่แหละ ความที่ชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนที่ คือถ้าไม่ดีไม่ทำนะ เป็นความ perfect ดังนั้นบางทีก็อาจจะแบบโอบอุ้มหรือแบกภาระอะไรที่มันเกินกำลังตนเองไปหน่อยต้องเลือกคนที่มาช่วยงานให้เหมาะสม อิสรภาพทางด้านการทำงานค่ะ เปิดใจ เปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อย่าปิด อย่าปิดยา เขาเรียกว่าอย่า พันธนาการความคิดของตนเองจนเกินไปมันจะไม่เห็นโอกาสการก้าวหน้าแล้วก็ดูคนเลือกคนให้ดีลูกน้องบริวารคนไหนจะเอามาใช้ประโยชน์เก่งด้านไหนให้เขาไปทำด้านนั้นนะคะใช้คนให้ถูกทางแล้วก็ตื่นรู้ในเรื่องที่จะวางแผนจัดการให้ดียิ่งขึ้นดูคนดูให้ดีแล้วก็เลือกที่จะเจรจาเลือกที่จะเข้าหาคนให้ถูกต้องนะคะบางทีจะมีปัญหาในเรื่องนี้คือสำหรับคนที่ทำธุรกิจกงสีนะช่วงจังหวะเนี้ยมันอาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องการบริหารจัดการแต่ถ้าคุณมีคนกลางตัวกลางหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเป็นคนช่วยไกล่เกลี่ยหรือช่วยเจรจาปัญหาในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์หรือว่าปัญหาในเรื่องของการปรับปรุงหรือการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมันจะพูดง่ายขึ้นนะคะ อาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ การเงินชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นเช่นไร เห็นไหมคะเรื่องความขัดแย้งขึ้นมาคู่แข่งยังเยอะอยู่ดังนั้นเนี่ยดวงเราดีจริงแต่เราเขาเรียกว่าประมาทไม่ได้ นะคะทำเต็มที่เต็มกำลัง ความรู้ความสามารถจะเป็นอะไรที่คอยโปรเทคคุณคุณดวงดีอยู่แล้วผลงานคุณเด่นแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคู่แข่ง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะตั้งใจจะเอาให้มันได้ นะคะจะเคลียร์ให้มันได้ต้องคือเหมือนฮึดสู้ นะคะแล้วทำให้มันดีที่สุดโอกาสเงินค่ะราชินีถือเหรียญขอให้เงินทองเฟื่องฟูนะเงินทองไหลมาเทมาการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดทุกอย่างที่คุณทำไว้อะเห็นดอกออกผลในเดือนนี้แน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้าไม้เท้าที่มาจากธุรกิจกงสีนะต้องมีการแบบเหมือนบริหารจัดการที่มีความลงตัวคล่องตัวมากยิ่งขึ้นจะเป็นผลดีนะคะ อ่าขอดูหน่อยในส่วนของคำแนะนำนะคะอิสรภาพเหมือนกันทางด้านการเงินชอบคำนี้จังเลยมันทำให้คุณทำอะไรได้มากขึ้นนะคะมันทำให้คุณคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เป็นคำเตือนที่สองอย่าใช้คนผิดพลาดนะคะดังนั้นเนี่ยลูกน้องบริวารเดือนนี้สำคัญนะ จะให้ไปทำงานใหญ่จะให้ไปเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญต้องเลือกคนดีๆตื่นรู้มาอีกแล้วทั้งการงานและการเงินเป็นคำแนะนำใบเดียวกัน สุดๆเลยนะคะนอกจากนี้นะทำบุญได้เงินมาแล้วก็ทำทำบุญทำทานเผื่อแผ่ด้วยเป็นเงินอานิสงส์ ต่อบุญยิ่งให้ยิ่งได้โภคทรัพย์เงินทอง ให้เท่าไหร่ได้ร้อยเท่าพันทวีคูณกลับมานะคะชาวลัคนาราศีมิถุน นะ ทำบุญทำทานนะคะโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าทำนุบำรุงการปรับปรุงสร้างวัดพระอุโบสถศาลานะคะหรือร่วมบริจาคสร้าง โรงพยาบาลอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะคะหรือเป็นการช่วยเหลือนะอาจจะเป็นการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอานิสงส์ผลบุญของการทานบารมีจะยิ่งนำผลดีเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับเรื่องการเรียนการศึกษา ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องแบบว่าเหมือน เอ่อวิ่งเต้นหรือต้องไปติดต่อหลายอย่างนะมันอาจจะเป็นช่วงทั้งช่วงสอบหรือเป็นช่วงทั้งที่คุณกำลังมองหาโอกาสในเรื่องการศึกษาต่อแต่อย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในเรื่องการเรียนเช่นอุปกรณ์การศึกษา หรือการไปติดต่อไปเสียค่าสมัครสอบอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ รอคอย นะคะในสิ่งที่คุณสมัครเอาไว้ผลสอบเอาไว้จะเป็นอย่างไร นะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราสู้คนเดียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ ดวงของคุณนะในเรื่องการเรียนในช่วงจังหวะนี้อย่าใจร้อน นะคะมันมีจังหวะเวลาของมันอยู่คนที่คุณติดต่อด้วยประสานงานด้วยหรือ อาอาจจะเป็นในเรื่องของการสอบรอคอยผลสอบ รอคอยการเดินทางเกี่ยวข้องกับการไปศึกษาต่อต่างประเทศรอจังหวะนิดนึงแล้วทุกอย่างจะลงตัวนะคะ สำหรับความรักกันต่อนะคะความรักคนโสด คนโสดชาวมิถุนนะช่วงนี้ว้าวมีความโชคดีนะเป็นคำว่าบุญกุศลนะ หนึ่งเหรียญสวยๆเนี่ยมีโอกาสมีโชคดีมีคนมาเปย์คุณนะ สบายๆแบบเปิดเบิด เหมือนกับเปิดใจที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาหรือเปิดใจที่จะ ไม่ต้องตั้งกฎตั้งเกณฑ์อาจารย์มีความรู้สึกว่า เออเราอยากที่จะ ให้ความสุขกับตนเองเต็มที่เราอยากที่จะ เปิดใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างคบแบบเดิมสเปคเดิมมาเหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว นะคะเจอกับคนที่ผิดหวังทำให้เสียใจมาเยอะแล้วดังนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นอะไรที่รักตัวเองมากยิ่งขึ้นดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นปรากฏว่าความรักดีๆวิ่งเข้าหาเลยไพ่เดอะสตาร์ดวงโดดเด่นใครเห็นใครก็อยากจะเข้าหา นะคะแต่คุณบอกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ ที่จะมีโอกาสได้เลือกคนน่ะคุณก็อยากเลือกที่มันดีที่สุดนะคะเลือกคนที่ดีที่สุดเป็นยังไงคือคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะจะมีคนเช่นนั้นเข้ามาพยายามที่ จะพิสูจน์หัวใจกับคุณตัวเลือกเยอะเห็นไหมคะ ตัวเลือกเยอะจริงๆแต่คุณก็จะเจอ The Heroes นะคะ ในที่สุด บอกเลยนะความรักใหม่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ในดวงชะตา เจอสายเปย์ที่แท้จริงนะคะเอาใจดูแลเต็มที่นะ เห็นไหมคะคอยอบอุ้มให้คุณสบายใจแต่ในไพ่บอกว่า ช่วงนี้ถึงแม้ว่า มันเป็นช่วงของการที่คุณโสดแล้วคุณมีโอกาสได้เลือกคุณเองคุณก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะ คุณขอเลือกคนที่ดีๆสบายใจเพราะช่วงนี้มันเป็นจังหวะชีวิตที่ลงตัวแล้วนะคะ The Fool เนี่ยลงตัวแล้ว ยังไม่อยากตัดสินใจอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นก็ รอดูว่าคนที่เข้ามาหาเนี่ยเขาแอบแฝงอะไรไว้ไหมไว้ใจได้หรือเปล่า นะคะการเริ่มต้นใหม่ให้กับความรักอยากค้นหากุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้ชีวิตมันลงตัว ที่สุดนั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ มันเหมือนกับ อารมณ์ความแบบว่า เปิดรู้เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งคือมีความสุขกับตนเองและพร้อมที่จะเปิดรับความสำเร็จเข้ามาในชีวิตพร้อมที่จะเปิดรับคนดีๆเข้ามาในชีวิตและเป็นเช่นนั้นจริงๆคุณจะมีโชคดีนะคะสำหรับใครที่รอคอยคนที่ใช่ของใจครึ่งหนึ่งของชีวิตมีโอกาสสูงมากๆนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ก็ได้รับการ เหมือนเอาใจอะเติมเต็มความรู้สึกที่ดี love ความรักสดชื่นหอมหวานการงานก็โดดเด่น สุดยอดเลยเป็น double lucky นะคะ ดูดี เอาใจใส่ซึ่งกันและกันตลอดเรียกได้ว่าหวาน ปานน้ำผึ้งเดือนห้านะคะเดือนนี้ คู่รักคู่ครองเอาใจเต็มที่นะคะอยากได้อะไรก็ได้ นะแล้วก็มีเสน่ห์ มีคนที่เขาคอยเอาอกเอาใจคุณถือว่าดีเขาคอยรักและจริงใจกับคุณถือว่าดี นะกว่าจะมาเจอเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคุณบอกว่าคุณผ่านผ่านช่วงเวลาที่ยากคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะปักหลักกับเขานี่แหละแล้วมันก็ใช่จริงๆเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาจะเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้เป็นร่มไม้ใหญ่ที่คุณจะพึ่งพาอาศัยได้นะคะถือว่าดีมากๆนะ ความรักลงตัวนะคะ ดวงดีอ่ะชาวมิถุนนะ มาดูต่อสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ ว้าว the world นะคะข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรความโชคดีมีข่าวดีจากทางไกลนะคะไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะช่วยเปิดทางให้ เดินทางไปติดต่อการค้าการเจรจาหรือเดินทางไปติดต่อการงานจะราบรื่นนะคะเคลียร์ปัญหาเก่าๆไปได้นะคะใครมีปัญหาทะเลาะกันก็จะเคลียร์กันได้ลงตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็เป็นคำว่าเดินหน้าต่อ นะคะแล้วก็สิ่งไหนก็ตามที่คุณคาดหวังเป็นเรื่องเก่าๆปล่อยผ่านไปนะ ให้เคลียร์ตัวเองใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มันเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะถือว่าเป็นอะไรที่เริ่มต้นพร้อมที่จะเดินต่อในปีข้างหน้านะคะ ปีข้างหน้ามองดูเหมือนไกลไม่ไกลนะ นี่ก็จะเข้าสู่เดือนที่สิบเอ็ดแล้วก็เข้าสู่เดือนที่สิบสองในเร็ววันนะคะ แป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วนะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะด้วยไพ่ออราเคิลนะ มีคำแนะนำใดบ้างสำหรับชาวมิถุนนะคะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งเลยเห็นไหมคะคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเราเองนั่นแหละมันมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีดังนั้นสิ่งไหนที่ตัดสินใจให้รอบคอบที่สุดให้เลือกทางที่มันมันเป็นผลที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะโอกาสการได้เลือก คนเข้าหาเยอะนั่นเอง การดูคนต้องดูดีๆให้เวลาตัวเองรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะอยู่เงียบๆอยากจะ ปิดจบบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ กับความรู้สึกเก่าๆที่เราไม่ไม่โอเคนะคะเปิดใจรับความสำเร็จใหม่ๆที่จะเข้ามา อะไรที่มันเป็นทางที่ทำให้เราเกิดปัญหาอย่าอย่าดึงตัวเองเข้าไปในตรงนั้นนะคะ หรือสิ่งที่จะทำให้เราเครียดหรือคิดมากคือความคิดตนเองดังนั้นเนี่ยเปิดใจที่จะรับอะไรใหม่ๆพลังใหม่ๆเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วคุณจะเจอกับ เอ่อเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมใหม่คนใหม่ๆที่จะนำพาความสำเร็จหรือโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิต ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งกันเลยค่ะคอราชนะคะไพ่องค์พ่อพระศิวะปังนาตราชการต่อสู้การยืนหยัดในความถูกต้องและความเก่งของคุณ สยบทุกปัญหาชนะทุกอุปสรรคแล้วก็ความนิ่ง นะคะมีมีสมาธิมีสติอยู่กับตนเอง นะคะจะทำให้คุณเห็นโอกาส ที่ดีที่สุดเข้ามาในตัวเอง fertility ค่ะความสุขสมบูรณ์และเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์ด้วยนะสำหรับใครรอคอยข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ยังบอกว่า ยังรอจังหวะอยู่ก็ต้องคุมให้ดีนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มีแผนในเรื่องของการขยับขยายครอบครัวมีเกณฑ์แน่นอนมีงานมงคลเข้ามาในครอบครัวการแต่งงานการมั่นหมายการลงทุนอะไรร่วมกันการสร้างร่วมกันนะคะเป็นคำว่าต่อเติมความสำเร็จเข้ามา justice ค่ะได้ความยุติธรรมที่คุณรอคอยอยู่ดังนั้นเนี่ยใครที่ติดขัดมีปัญหาคนคนมาโกงมาทำให้เกิดปัญหานะคดีความหรือจะมาคดโกงเราเดือนนี้นะบอกเลยว่ายากนะคะเพราะดวงคุณดีมากๆ The Sun ใครที่เข้ามาผิดจังหวะหรือเข้ามาที่จะเอาเปรียบเราเนี่ยยากเลยคุณจะร่วงรู้โดยเซน คุณจะร่วงรู้เลยนะคะแล้วก็ใครที่รอคอยในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทำบุญในเดือนนี้นะคะจะเป็นการทำบุญเกี่ยวข้องกับพุทธสถาน นะคะอาจจะเป็นการทำบุญกฐินทำบุญ สร้างพระหรือทำบุญทำนุบำรุง นะพระอุโบสถหอสงฆ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็จะดีอาจจะยิ่งช่วยหนุนนำให้ดวงชะตาคุณใหญ่แล้วก็มีอำนาจบารมีประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ทุกประการนะคะพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะพระคาถาที่จะแนะนำจะเป็นพระคาถาชินบัญชร พาหุงมหากานะคะอาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานความรัก หรือเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ